ข้าวปุ้นซาวน้ำนัวเรณูนครนะครับ เป็นร้านขนมจีนนะครับ อยู่แถวแถว มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้มาลองซิมข้าวปุ้นนะครับร้านข้าวปุ้นซาวนะครับ ชื่อร้านข้าวปุ้นซาวน้ำนัวเรณูนครนะครับ เป็น ของเรณูนครนครพนมนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูอันนี้แต่ว่าผมสั่ง อ่า อ่าน้ำยากะทิมานะครับ อันนี้เป็นกะทินะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมจะดูที่ว่าเป็นข้าวปุ้นซาวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้าวปุ้นซาวนะครับ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองชิมดู น้ำยากะทิก่อนก็แล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วค่อยมาลองชิม อ่าข้าวปุ้นซาว อันนี้คือน้ำยากะทินะครับ อือหือ ก็ ถือว่า รสชาติดีครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง ข้าวปุ้นซาวนะครับ ทีนี้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือข้าวปุ้นซาวนะครับ จะมีผัก จะมีผักลวกแบบนี้นะครับข้าวปุ้นซาว อือหือ เนี่ย ข้าวปุ้นซาวมันก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ เอามาราด มันก็จะได้กลิ่นของปลาร้านะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใคร ชอบแบบข้าวปุ้นซาวก็น้ำปลาร้าแต่ผมชอบนี่ครับน้ำยากะทิครับคุณผู้ชมถือว่า อ่ารสเด็ดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ร้านนะครับข้าวปุ้นซาวน้ำนัว เรณูนครนะครับอ่ะ อือหืออ่ะเอาละครับคุณผู้ชมครับ ขอตัวทานแบบอร่อยๆนะครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย